ถ้าเป็นกุศลชาติก็จะต้องเป็นกุศลจิตครับเป็นกุศลธรรมคือสภาพธรรมที่ตัดรอนบาปธรรมนะครับเป็นฝ่ายกุศลชาติแต่ถ้าเป็นโสภณะเนี่ยจะมีความหมายที่กว้างมากเลยเพราะว่าธรรมะที่ดีงามเนี่ยไม่ได้เจาะจงเฉพาะสภาพธรรมที่เป็นกุศลจิตอย่างเดียว เป็นสภาพธรรมที่มีอโลภะเหตุอโทสะเหตุและอโมหะเหตุเกิดร่วมด้วยเพราะฉะนั้นทั้งสามเหตุเนี่ย เป็นได้ทั้งกุศลชาติและก็วิบากชาติวิบากชาติก็จะมีอย่างน้อยที่เป็นอโลภะเหตุอโทสะเหตุหรือว่าถ้ามีปัญญาเกิดร่วมด้วยก็จะมีอโมหะเหตุเป็นสภาพธรรมที่ดีงามส่วนกิริยาจิตก็เป็นสภาพธรรมที่มีโสภณเหตุเกิดร่วมด้วย ก็คืออโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุที่เป็นสภาพธรรมที่ดีงามเพราะฉะนั้น ถ้าได้ยินคำว่าสภาพธรรมที่ดีงามเนี่ยจะไม่ได้หมายถึงเจาะจงสภาพธรรมที่เป็นกุศลอย่างเดียวจะต้องเป็นสภาพธรรมที่เป็น กุศลชาติวิบากชาติกิริยาชาติด้วยครับที่มีเหตุทั้งสามเหตุเกิดร่วมด้วย